มาเด้ออีนางมาเด้อมาเด้อ
น่าคือขึ้นเพิ่งได้อย่าขึ้นได้ลูกมันสิตก
มาพี่มาพี่
เห็นมาเห็นมา
มาพี่ก่อนไป มาพี่
เห็นมาแล้วเวลามาบ่มา
มาไว้มาไว้มาไว้
ยังแม่
เดี๋ยว
ยังแหละ
มาไว้มาไว้มาไว้
จะจับกับมึง
บ่จักบ่ ไปจังบ่จักทอง
อืม โอ้ย
ระวังตกเด้อ
เจาะอยู่บ่
เรื่องคือการน้องเรียนตัด
อย่าพาติเจ้านะ แบบหยุดก็หยุดตอนเมื่อกี้นี่
ก็นั่นแหละ นะ
อืม
จอกใช้อีก
พี่น้อง
เออจะออก
ผลิตน้ำจอกบ่
บ่ได้งามนะแม่เนาะ
อืมคนนี้กูได้อีกทีแล้ว
แม่บัดใส่และใส่อันนี้มันนำเด้อ เวลามันมีสามมีสองอันเด้อทางหลังเด้อ
เอา อันนี้ไง
โดย
ก็แกกูขอเครื่องการสั่นแค่กู
เจ็บบ่แม่
อืม
เจ็บอยู่บ่กัน
บ่
นี่เด้มันมีสองอันนี่ตัวนี้นะมันเป็นพลาสติก มันหุ้มไว้ทางนอก อันนี้ตัวนี้นะมันท้องตัวนี้
อืม
ใส่ตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปใส่ตัวนั้นตำลัง
อืมก็แกกูเกี่ยวมีอันเดียวฮะ
นี่ หล่นลงมานี่
อืม
เอาอีกแล้ว
อืม
นี่
อืม
บัดนี้อันนี้ใส่ชุดถ่ายมันจังบ่เหี่ยตัวนี้
อืม
เจ็บอยู่บ่แม่
ก็งะ อืม
เฮ้ยงามเด้บานนี่ เก็บไว้ได้แม่บัดนี้คันแม่เลิกใส่แล้วก็บัดนั้นก็เก็บใส่นี่ไว้แล้วก็เอาอันนุ่นนี่ห่อไว้ เพอมันจังบ่นะบ่สัมผัสกับอันนี้โดยตรงนะแม่
อ่าเอาไม่ไปเลย
อืม
โอ้ย
ยิ้มด้วยแม่บานนี่ เฮ้ยงามเด้ เออได้สองขางามเด้บาดนี่